มืด มืดไปหมด ไม่รู้สึกตัวเลย เราตายแล้วเหรอ ไม่สิ ตายแล้วจะคิดได้ยังไง หรือว่าเรากลายเป็นผี บ้าเหรอ ผีเผลอมีที่ไหน เอ๊ะ หรือมีวะ เชี่ย นึกว่าตัวเองตายซะแล้ว
เคมองไปรอบๆ มีแต่ซากรถพังๆเต็มไปหมด เหมือนว่าที่นี่จะเป็นสุสานรถ
แล้วเรามานอนแถวนี้ได้ไงวะเนี่ย
เคลุกขึ้นยืน ปัดเศษฝุ่นออกจากแจ็คเก็ตและกางเกง
ฮัลโหล มีใครอยู่บ้างไหมเนี่ย
เคตะโกนสุดเสียง แต่ไม่มีใครตอบกลับมา
แล้วจะกลับบ้านยังไงวะ
เคตัดสินใจเดินในสุสานรถเรื่อยๆ เผื่อว่าจะมีทางออก เธอคิดแบบนั้น
เออ
จนกระทั่ง
เออ
ชนเข้ากับชายผมแดงที่ไหนก็ไม่รู้
เออ
เออ
เออ เออ คือ
เออ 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 มาก เดี๋ยวแมงวันบินเข้าปากเอานะครับ
หา เจอหน้าครั้งแรกก็กวนตีนกันได้เหรอ คือว่าที่นี่ที่ไหนเหรอคะ
ที่นี่เหรอ เออ แล้วตั้งแต่เดินมาเห็นรถพังๆพวกนี้หรือเปล่าล่ะหืม
ฮะ เห็น เห็นค่ะ
แล้วคิดว่าคือที่ไหน
เอ่อ สุสานรถ
โอ้เก่งมาก แล้วน้องมาถามพี่ทำไมล่ะครับ ถ้ารู้อยู่แล้วอะ <chuckles>
ส ม ไม่ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ หนูหมายถึงว่าเราอยู่ส่วนไหนของโลกอะ กรุงเทพ ทองหล่อ พระประแดง อะไรเงี้ย
อ๋อ ที่นี่เหรอ ไกลจากพระประแดงเยอะแหละพี่ว่า บ้านอยู่พระประแดงเหรอ
เอ่อ ฮะ
อ่ะล้อเล่น ขำๆสะเก็ดดาว จะบอกให้ก็ได้ว่าคือที่ไหน
ผู้ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ แสยะยิ้มเหมือนพวกโรคจิตในหนัง
ที่นี่ก็คือนิวรณ์ไงล่ะ
นิวรณ์
ใช่ นิวรณ์
คืออะไรอะ
เดี๋ยว นับถือศาสนาอะไรเนี่ย
พุทธ
แต่ไม่เคยได้ยินคำว่านิวรณ์เลยเหรอ
ไม่
โอเค จะอธิบายสั้นๆก็ได้ ที่นี่มันก็เหมือนสนามเด็กเล่นนั่นแหละ
ไหนตอนแรกบอกสุสานรถ
ฟังให้จบ
ก็ได้
ที่ที่มีแต่เด็กๆวิ่งไล่จับกัน แต่แค่มันต่างนิดหน่อยตรงที่
ผู้ชายคนนั้นเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จนแผ่นหลังเคแนบชิดติดกำแพง รู้สึกถึงลมหายใจร้อนของเขาที่รดแก้ม เขาดูตื่นเต้นกับสิ่งที่กำลังจะพูด
ถ้าโดนจับได้แล้วก็ จะโดนซวบไงล่ะ เออ
สวบเหรอ เมื่อกี้อะไรอะ ตาฉันฝาดเหรอ ตาของผู้ชายคนนั้นเรืองแสงสีแดงใช่ไหม
ใช่ ซวบ ที่นี่ไม่ได้มีแค่เราสองคนหรอกนะคนสวย ยังมีคนอื่นๆที่มาที่นี่เหมือนหนูอีก แล้วก็โดนคนของที่นี่ซวบตุย แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ซวบแล้วเดี๋ยวก็เกิดใหม่ เวียนว่ายตายเกิดซ้ำๆ ที่นี่มันก็ทำงานกันแบบนี้แหละ
ทำไมหมอนี่ถึงพูดเรื่องสวบเรื่องตุยออกมาหน้าตาเฉยเลยวะ
โอ้ตายละลืมสนิทเลย รอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ
ผู้ชายคนนั้นถอยห่างออกไปเล็กน้อย เขาหยิบท่อนอะไรสักอย่างที่อยู่บนพื้น และมันคือท่อนแขนของมนุษย์
แปลกนะ เดินมาไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดเลยเหรอ
เขาเก็บท่อนแขนอันนั้นใส่กระเป๋าใบใหญ่ แล้วในกระเป๋านั้นก็มีแขนที่ถูกตัดอีกเยอะแยะ เคตัวแข็งทื่อไปแล้ว หลังเห็นท่อนแขนที่ถูกตัดพวกนั้น
หยิ่งจังหนอ คุยด้วยก็ไม่คุย
ไอ้ผู้ชายคนนี้มันเป็นฆาตกร
เอางี้แล้วกันนะ ไหนๆหนูก็เป็นเด็กใหม่ เดี๋ยวพี่สาธิตให้ดูแล้วกัน
เขาเดินเข้ามาแล้ว ขยับขาไม่ออก
จะว่าไปแล้ว หนูชื่ออะไรเหรอหืม
เรากำลังกลัว
โถ ผู้ใหญ่ถามก็ตอบหน่อยสิ ปกติพี่ไม่ค่อยถามคนอื่นแบบนี้หรอกนะ เจอหน้าก็สวบเลย แต่หนูน่ารักดี พี่อยากรู้จักจัง
วิ่งสิ ต้องวิ่งแล้วสิ อาการขาแข็งมันเป็นแบบนี้เองเหรอเนี่ย
หอ ปากอมอะไรไว้ล่ะทีนี้ ก็ได้ สงสัยต้องทำให้อ้าปากหน่อยมั้ง
เขาจับแขนเรา แล้วก็ถกแขนเสื้อขึ้น พยายามสลัดแขนแล้ว แต่สู้แรงเขาไม่ได้เลย แรงของเขามันยิ่งกว่าแรงมนุษย์ด้วยซ้ำ
แขนยาวจังเลยอะ
เขาเริ่มเอามือสักๆของตัวเองมาไล้แขนเรา มือของเขามีแต่แผลไหม้เต็มไปหมด
นิ้วก็เรียว สวยสวย
เขายังคงลูบแล้วก็ชมมือเราไม่หยุด ขยะแขยงเว้ย
นี่ ขอได้ไหม
ฮะ ฮะ ข ข ขออะ
มือเนี่ย ขอได้หรือเปล่า
แต่ แต่ แต่หนู หนูไม่ใช่หมา
<laughs> เฮ้ย เริ่มชอบหนูจริงๆแล้วสิ จะโดนสวบอยู่แล้ว ยังมีเวลามาเล่นมุกอีก
สวบเหรอ เดี๋ยวก็
ยังไม่ทันได้คิดอะไร แขนซ้ายที่อยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ ปี ก็ขาดออกจากตัวไปซะแล้ว
พี่บอกแล้วใช่ไหม ว่าจะทำให้หนูเปิดปาก
เขาโยนแขนของเธอไปมาเหมือนของเล่น ในขณะที่ร่างหลักร่วงลงไปนอนกับพื้น เลือดท่วมออกจากแขนเต็มพื้นไปหมด
ไอ้ ไอ้เวรเอ้ย
อุ๊ย นี่ทำหน้าโกรธแล้วเหรอเนี่ย น่ารักกว่าหน้าปกติอีก
ไอ้ ไอ้
เก็บไว้พูดตอนเจอกันอีกครั้งดีกว่า ส่วนตอนนี้ก็ บายบายนะตัวเธอ
แค่พริบตาเดียว คีย์บอร์ดอันใหญ่ฟาดเข้าไปที่เต็มใบหน้าของเคเต็มๆ เธอนิ่งไปในการฟาดแค่ครั้งเดียว
รู้งี้ฟาดหัวเอาดีกว่า หน้าสวยๆดันเละหมด เอาเถอะ เดี๋ยวเราก็เจอกันอีกครั้งแหละเนาะ
เขาหยิบหมวกแก๊ปของเคขึ้นมาจากพื้น
ติดตามโมเมนต์พี่ฮาร์ทน้องเคได้ที่ปุ่มแดง ตัวโน้ตดำและ F สีฟ้า